ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็นำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ มาดูทีมงาน
เกี่ยวของไอ้เจียเสร็จปุ๊บ เกี่ยวของพ่อสา
ฝั่งไหนติดกันบ่
ของตะบันข้างบนนู้น
อยู่ติดกันบ่ พี่แกรู้ไหม รู้จักไหม พี่แกรู้จักไหม รู้จักนายเจ้าที่สองอ่ะ
เฮ้ย ไอ้
เช็ครถก่อนลงงานนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ ตอนนี้ก็อัดฉีดหม้อน้ำอยู่ครับ ฝั่งนี้ก็อัดจาระบีอยู่นะครับ เจ้าศักดิ์นะครับ ไหลออกดีเนาะ ใช้น้ำเจาะทะลุนะครับ เพราะว่าหม้อน้ำ แผงหม้อน้ำตันนะครับ ลมเป่าไม่ไปครับ ต้องใช้สูตรนี้ครับ เสียงก็อาจจะดังหน่อยนะพี่น้องนะ เพราะว่ามันเช้าๆ แบบนี้ก็ต้องเช็ครถเช็คอะไรกันนะครับ มีเป่ากงเป่ากลอง มีจาระบงจาระบีอะไรครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ